สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ โดยปกติก็จะเป็นวันหยุดพักผ่อนจากการทำงานของทุกๆคน แต่ไม่ใช่สำหรับผมในวันนี้ ในเมื่อต้องทำงานทุกวัน จึงเป็นธรรมดาที่ร่างกายต้องการพักผ่อนบ้าง แต่ด้วยที่ไม่มีเวลาไปไหนไกลนัก ผมจึงเลือกไปนั่งผ่อนคลายที่วัดไร่ขิง ด้วยระยะทางที่ห่างจากที่ทำงานเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้น นี่จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผม จริงๆแล้วผมแทบจะเติบโตมากับวัดไร่ขิงนี้เลยก็ว่าได้ เข้าเรียนที่นี่มาตั้งแต่อนุบาล1จนจบออกไปเมื่อตอนป.6 แล้วกลับมาศึกษาต่อในระบบกศน.ในช่วงม.ปลาย หลังจากนั้นก็มาเข้าต่อปวส.ที่วิทยาลัยการอาชีพนครปฐม ซึ่งก็อยู่แถวๆวัดไร่ขิงนี่แหละฮะ เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ ผมจึงคุ้นเคยกับที่นี่ได้เป็นอย่างดี วัดไร่ขิงนั้นเป็นวัดสำคัญตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย มีหลวงพ่อวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นพระประธานที่ชาวนครปฐมเคารพนับถือ เดิมเป็นวัดลาด ต่อมาจึงยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2533 สำหรับชื่อวัดนั้นมีเรื่องเล่าว่า พื้นที่ในวัดในอดีตมีชาวจีนปลูกบ้านอาศัยอยู่กันเป็นจำนวนมาก และนิยมปลูกขิงกันอย่างแพร่หลาย จนเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านหรือชุมชนในแถบนี้ว่าไร่ขิง ต่อมาเมื่อมีชุมชนหนาแน่นมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการสร้างวัดเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ดังนั้น วัดจึงได้ชื่อตามชื่อของหมู่บ้านหรือชุมชนนี้ว่าวัดไร่ขิง และนี่คือที่นั่งประจำของผม ผมชอบมานั่งตากลมที่ริมแม่น้ำท่าจีน แล้วก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนมืดค่ำ แล้วก็กลับที่พักเพื่อไปดำเนินชีวิตตามปกติต่อไปในวันใหม่